จากวันนี้เป็นวันศุกร์สุดท้ายของปีแล้วนะครับผู้คนโดยส่วนมากก็จะทำงานกันวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับแล้วก็ได้ทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนาในต่างจังหวัดนะครับก็ทำให้การจราจรขาออกจากกรุงเทพมหานครมีความหนาแน่นมากนะครับโดยเฉพาะถนนพหลโยธินซึ่งเป็นเส้นทางตั้งต้นหลักนะครับที่ใช้เดินทางไปในพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานมีปริมาณรถหนาแน่นตั้งแต่ช่วงเย็นชิปโฟกัสเรื่องนี้กับคุณอาคิระกิตธนโสภา
นี่คือนาทีต่อนาทีที่คลื่นมหาชนจากกรุงเทพมหานคร มุ่งออกสู่ต่างจังหวัดบนถนนพหลโยธิน บันทึกไว้ผ่านกล้องไทม์แลปบริเวณหน้าโรงพยาบาลนวนคร จังหวัดปทุมธานี ในช่วงหลังเลิกงานวันสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาจนถึง สิบเก้านาฬิกา จะเห็นได้ว่าสภาพการจราจรฝั่งขาออกมีปริมาณรถหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆ แต่รถยังเคลื่อนตัวได้ดีโดยเส้นทางนี้สามารถใช้เดินทางมุ่งหน้าไปยังพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานได้ ผู้ให้บริการรถตู้เส้นทางกรุงเทพสิงห์บุรีระบุว่าการจราจรฝั่งขาออกบนถนนวิภาวดีรังสิตติดขัดมากทุกวัน คาดว่าจะใช้เวลาในการเดินทางมากกว่าเดิมเท่าตัว
ติดมากครับ
ออกตั้งแต่กี่โมงครับ
ออกมาตั้งแต่สามโมงกว่าครับ
โอ้ออกจากที่ไหนครับสามโมง
หมอชิดครับ
หมอชิดนี่เพิ่งถึงนี่เหรอครับ
ครับ ครับ
ติดตรงไหนมากที่สุดพี่
อ่า จะแถวรังสิตแล้วก็แยกแยกอ่าวิภาวดีครับ
อืมแล้วอย่างนี้เรามีกับว่ามีเตรียมจะเลี่ยงเส้นทางไปทางไหนบ้างครับ
ครับ ก็ขึ้นทางด่วน
อ๋อใช้ขึ้นทางด่วนเอาอ่าฮะแล้วอันนี้คิดว่าน่าจะไปถึงสิงห์บุรีประมาณกี่โมงพี่
ก็ไม่ให้เกินทุ่มหนึ่งอะครับ
ด้านเจ้าหน้าที่ที่อำนวยการจราจรอยู่บริเวณนี้ให้ข้อมูลว่าบริเวณลงทางด่วนโทเวฝั่งขาออกยังเคลื่อนตัวได้ดีแต่บริเวณกิโลเมตรที่ ห้าสิบ และ ห้าสิบเอ็ด ที่มีทางเบี่ยงเข้าเส้นเอเชียที่เป็นเส้นทางหลักมุ่งหน้าสู่พื้นที่ภาคเหนือจะติดขัดมากตั้งแต่สองทุ่มเป็นต้นไป
ช่วงที่ติดมากสุดน่าจะเป็นช่วงที่ว่าหกโมงถึงสองทุ่มไปแล้วฮะเนื่องจากว่า รถโดยสารที่จากหมอชิดอ่ะส่วนมากเขาจะออกประมาณหกโมงถึงสองทุ่มไปแล้ว เพราะว่ารถบัสที่รับผู้โดยสารเป็นรถขนาดใหญ่ฮะทำความเร็วได้ช้า
อือฮึครับผม
แล้วก็เสียช่องทางเยอะและอย่างก็จอดรับตามสถานที่แบบนี้ทางตรงกมที่ห้าสิบ
อืม อือฮึ
กมที่ห้าสิบเอ็ด
ครับผม
ซึ่งเป็นทางที่จะเลี่ยงไปเลี้ยวซ้ายขึ้นสายเอเชียฮะเพื่อจะไปภาคเหนือ
อือฮึ
ตรงนั้นจะมีปัญหาเสมอ ถ้าเราจะเลี่ยงตรงนี้ถ้าใครที่ออกมอเตอร์เวย์ได้ ก็จะออกวงแหวนตะวันออกฮะแล้วก็ทะลุออกบางปะอินไปก็ไปสระบุรีได้เลย
อืม เช่นเดียวกับเส้นทางสายอีสานบนถนนสายมิตรภาพในช่วงเวลาดังกล่าวจะมีทั้งรถยนต์ส่วนตัวและรถสาธารณะเคลื่อนตัวมารวมกันจนอาจทำให้การจราจรติดขัดมากขึ้นและคาดว่าจะเบาบางลงหลังเที่ยงคืนไปแล้วหากผู้ที่ต้องการจะไปสายอีสานแนะนำให้ใช้เส้นทางวงแหวนตะวันออกน่าจะคล่องตัวมากกว่า อาคิระกิตนาโสภา NBT News Focus